เอาปุบปับสิย่างไปไสครับแอดมินสิย่างไปไสมื้อนี้
จ้ะ
แอดมินสิไปไสนี่
สิอั่นแต่ว่าตอนแรกว่าเนี่ยสิย่างไป
ฮะ ไปไลฟ์สด
ไลฟ์สดรถแห่จ้ะ
อ๋อเอาไปเอามาคือจั่งสิมาหยุดซื้อลูกชิ้นบัดนี้
อันลูกชิ้นขาวๆเห็นบ่จ้ะน่ะ
เออ เอาแอดมินสิกินบ่ล่ะ
สิกินลูกชิ้นค่ะลูกชิ้นขาวๆ
ซื้อแหม ซื้อแหมซื้อแหมลูกชิ้นมันจะแซ่บไปได้ล่ะ
แม่นจ้ะลูกชิ้นขาวดี
เออ
ยิ้มงามพร้อมลูกชิ้นยิ้มงามพร้อมเด้อค่ะน่ะมาป้าลูกชิ้นยังมายิ้มงามแท้ค่ะ
เออ นั่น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 แอดมินมีแผนเลยนี่
บ่ลูกชิ้นมาซื้อลูกชิ้นอีหลีจ้ะ
เออเอาจักบาทเอา
พาไปไล่
ซื้อจักบาทเอา
พาไปไล่สดกันนี่เด้ซื้อให้เพิ่นก็ได้ตัวนั้น
เอาก็แล้วแต่แอดมินแล้วมองกันเนาะเอ้ย
สิยากสิ เอ้ สัมภาษณ์น้องเพิ่นก่อนพี่น้อง เพราะว่า
อันนี้เพิ่นเป็นเจ้าภาพได้นี่
เฮ้ยเพิ่นเป็นเจ้าภาพบ่หาบ่อะไร
แมน อีหลี
คุณแม่อันทีมงานสาวน้อยเพิ่นแพงว่าย่างไปสัมภาษณ์เสือขาวให้แหน่ว่าซั่น
เออแม่นบ่
เห็นแต่ไกลๆเห็นออร่าเพิ่นว่าซั่น
เออ
ก็เลยย่างมาซื้อลูกชิ้น
ซื้อหยังจ้า
ชื่อหนิงจ้ะ
ซื้อหนิงจ้ะน้องหนิง
น้องหนิงน้องหนิง
เป็นคนบ้านนี้บ่
บ้านบ้านเสาแห่จ้ะ
โอ้บ้านสาวแฮ
บ้านซอยนี่บ้านใดเกาะ
บ้านสาวแฮด
บ้านสร้างแห
สาวแหโอ
สาวแห้
บ้านสาวแห
ก็คือบ้านนี้บ่คะแม่
เป็นไหนพี่น้อง
บ้านใกล้ๆกัน
แอดมินแอดมินว่า
เอาบ้านใกล้ๆกัน
ลูกชิ้นขาวแซ่บเป็นตาแซ่บ
เป็นแต่มาเป็นลูกเคยบ้านสาวแหอยู่ได้จ้ะเนาะเห็นบ่
แม่นอยู่แอดมินโอ้ยแอดมินปากหวานแท้วะเฮ้อ
ป้า บ่ลูกศิษย์เพิ่นขาวจ้ะ
โอ้ลูก
บ้านสาวแหนี่
โอ
บ้านสาวแหลูกศิษย์เพิ่นขาว
้ เพิ่นบ่ได้ขายแค่ลูกชิ้นเด้มันขายน้ำนำ
เพิ่นขายน้ำนำบ่จ้ะ
ครับ เฮ้ย
ร้าน
พี่น้องเอ้ย
น้องชื่อน้องนิงพี่น้อง
เบิ่ง เอานั่น นั่น
ถามน้องก่อนว่ามีหม่องปลูกสัตว์จังเนาะ
ย่างเลยจ้ะ
โอ้ยสิปลูกค่ะ
จองหน้าฮ้านให้บ่
สิจองอาหารไว้ให้เพิ่น
เออ แอดมินจ้องหน้าฮ้านไว้ให้เพิ่นตัว
จองอาหารไว้ให้เพิ่นก่อน
เออ
เดี๋ยวสิไปเขียนชื่อศาสตร์พร้อม
ซื้อศาสตร์ซื้อว่า
แฟนแอดมินปูปรับอย่าย้ายศาสตร์
เออ
ย้ายบ่ได้
น้องหนิง แอด
บัดยามมื้อแลงเพิ่นพาผู้บ่าวมานำยากเด้อล่ะ
เอ่อยากแล้วพวกนั้นบ่ได้เกี่ยวนำเด้อบัดนี้บ่ได้เกี่ยวนำเด้อแอดมินจัดการเองเนาะ
ยากเด้
พูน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 
โอ้ยมีโอเลี้ยงด้วย
พูน พูนพูน
โอ้ผู้บ่าวกับขาวคือกัน บ้านสาวแหบ้านอันนี้บ้านอีหยังเนาะจ๊ะอันนี้เพิ่น
แม่น
บ้านน้องแคนจ้ะ
ซื้อมา บ้านน้องแพ
บ้านหนองแคนโอ้ผู้สาวมาเบิ่งหมอลำมาเนาะมื้อแลงนี่ครับ
มากับผู้บ่าวคือใช่ปะ
เดี๋ยวมากับผู้บ่าว
มากับผู้บ่าวตัวหนาวปานนี้เนาะ
อืม
เอาผ้าห่มมาตุ่มต่อ
สิไปบ่นี่ สิไปบ่นี่
บ่ไปแล้วล่ะจ้ะไอ้วรชัยไล่แล้ว
เอาแล้วอะไรล่ะบ่
แม่นจ้ะนี่
อ๋อแล้วอะไรลงเพจล่ะ
ฝากพี่น้องไปเบิ่งฝากพี่น้องไปเบิ่งจ้ะ
เอาพี่น้องครับ ฝากไปเบิ่งในเพจสาวน้อยเป็นแฟนเพจด้วยครับ
โอ้นี่ปูปากำลังสิ
โพดเอาโพดก่อนโพดให้พี่น้องเบิ่งเอา
โพดแป๊บนึง แป๊บนึงค่ะเดี๋ยวบันทึกไว้ก่อน ให้เบิ่งว่าไอ้วรชัยเราไล่แล้วนี่จ้ะ
โอเคครับ
เราไล่ผู้สาว
บรรยากาศครับ
แม่นเราไล่อยู่เทิงรถแห่เลยเบิ่งผู้สาว้เต้น
โอ ยผู้สาวแม่
แม่นค่ะ
โอ้ผู้สาวหลายอีหลี
จ้ะเราไล่อยู่เทิงรถแห่เลย
พี่น้อง นี่นะครับ บรรยากาศหน้างานสดๆครับ มื้อนี้ น่าสิเป็นแฟนคลับ FC ของสาวน้อยแหละครับเพิ่นเป็นเจ้าภาพครับร่วมจ้างหมอลำแล้วก็ยังบ่พอครับจ้างรถแห่อีก
ฮัลโหล
จ้างรถแห่อีก
how are you
นะครับมื้อนี้ครับ
แซ่บบ่
ผู้ใดอะโอ้แอดมินวรชัย ไปเถอะ
จ้ะ
เพื่อนไปกินข้าว
ไปกินข้าว
แต่กินลูกชิ้นก่อน
แต่ว่าไปหาสาดมาจองอาหารไว้ให้
เอาบ่กินบ่ลูกชิ้นเนี่ย
หาจองอาหารไว้ให้น้องหญิงก่อน
เด้
ไปหาศาสตร์ก่อน
ยเด้ย
เขาต้องเอาศาสตร์มาเด้อมื้อแลงเดี๋ยวสิจองไว้ให้
บอกบอกบอกคนนี้ล่ะ
อุ้ยน้องว่าจ้าว่าซั่น
ติ
น้องว่ามากับหมู่นี่
แมนบ่แมนบ่แมนมากับผู้บ่าวติ
น้องเปิดทางไหนน้องว่ามากับหมู่
บ่แม่นน้องเขาสิมากับผู้บ่าวติ
น้องว่ามากับหมู่
เออมากับหมู่ก็โอเค
น้องว่ามากับหมู่จ้ะ
โอเค
แจกน้ำอยู่ข้างในเลยจ้ะ
เฮ้ยน้องแจกนั่งน้ำ
บอกให้ แมน
อ้อ
ลงกลุ่ม
มาแจกหมันกับหมู
ลงกลุ่มลงกลุ่ม
ว่าลงกลุ่มเอา
ให้เพิ่นไปเอาน้ำให้ตื่นให้ตื่นมากหรอกแล้ว
ลงกลุ่มหมอลำบอกว่า ลงกลุ่มหมอลำบอกว่า
ครับ แจกน้ำอย่างน้ำส้ม
น้ำเขียวน้ำส้ม
อ๋
ชาเย็น
ลงกลุ่มหมอลำบอกว่า
อ
ผู้ใดตื่นแล้ว
อ่า
มาในวัดด่วน
เออเออมาในวัดดวน
แฟนนั้นปุ๊บปั๊บมาแจกน้ำ
แฟนแอดมินปุบปั๊มมาแจกน้ำปื้อเอามายื่นไกลๆกันมึงด้วยติทายลงปกให้นะมามา
บ่ได้
มานี่แป๊บหนึ่งมายื่นข้างๆซื่อๆ
ช่องดังช่องใหญ่ไทยลูกเพิ่น
บ่บ่เป็นหยังดอก
แฟนเพิ่นสิมัด
เพิ่นทำทามายื่นสื่อ เออทำทามายื่นสื่อ
ว่ามันแต่แม่ค้าก็งามเนาะเห็นบ่เบิ่งดูล่ะแม่ค้ายิ้มแต่แม่ค้ายิ้มก็งาม
บ่เออเอาเอา เออทำทาแบบมาซื้อลูกชิ้นนะ
อ่าไอ้ตุ้ยเอ้ย
เออ
มาทำไม
ไอ้ตุ้ยตุ้ยไอ้ตุ้ยเพิ่นบอกเพิ่นสิแจกน้ำมาเอาน้ำแม่
เพิ่นมาแจกน้ำเนี่ยอยู่ในวัดเนี่ย
เพิ่นมาแจกน้ำเร็ว
อ่าพี่น้อง
ๆวางไหน
ห
อื
มหืมขาว
ืมคิด
สงสัยต้องไปหา
คิดนะ คิดนะ
สงสัยต้องไป
สงสัยต้องหาศาสตร์ด่วนมือแรง
ต้องหาศาสตร์สงสัยต้องไปหาศาสตร์ไปหาสัตว์ไปทำเอาศาสตร์น้ำแดนเซอร์ก่อน
แม่นวะ ไปหาเออ เออเออ
มาจ่องมาให้น้อง
มาปูสาไว้ให้น้องเด้อแม่ค้าเพิ่นก็เขาทาได้ล่ะ
เอาน้ำบุเลี้ยง เอาน้ำบุเลี้ยงจ้ะ
เอาอยู่บ่เอาเอาน้ำเอาเลี้ยงให้แน่เอาสองแก้ว
เอาเลย
เดี๋ยวอ้ายจ่ายเอง
ไอ้กินยังจ้ะ
บ่อ้ายกินน้ำเอาเลี้ยงอ่ะเดี๋ยวอ้ายเลี้ยงเอง
บุเลี้ยง
ครับ
ข้างในแจกน้ำนะลูกนี่
ข้างในแจกน้ำลงกลุ่มบอกบอกในกลุ่มแดนเซอร์เราด้วย
พี่เสื้อขาว เนี่ย บอกลงในกลุ่มที่แดนทรงแดนเซอร์อะไรเนี่ยเขาแจกน้ำแจกนู่นแจกนี่เขาทำโรงทานเขามาลงละ
พี่เขาแจกน้ำ ลงทาน ไม่เขามีอีกไง เขาบอกเขาบอกเมื่อกี้นี่ เออเขาแจกน้ำบอก
คนสวยๆแฟนพี่ปั๊บนั่นแหละลูก
เออ
ฮัลโหลค่ะ อีหน่อยมันหูงานฮัลโหลค่ะมาสั่นโอ้มันไม่เข้าข้างพี่เลยมันว่าฮัลโหลค่ะมาสั่น
เออ ครับฝากอุดหนุน ลูกชิ้นแม่ค้าซื้อร้านหยังนี่ วาวา
ว่าว่าจ้าจ้า
จ้าจ๋าพุ่นแล้ว ร้านน้องวาวาจ้าจ๋า
ซื้อ
โอ้ยเอ้า
ร้านลูกสาว
มีลูกสาวแล้ว โอ้ย แอดมินอุตส่าห์ส้มมาสวยว่างามอยู่วงหนึ่งนี่เอ้ย
แต่ว่ามีลูกแล้วเพิ่นก็งามคือเก่า
เออ
อ่า
ฝากอุดหนุนหน่อยเด้อครับมือแรงอยู่ฮอนมือแรงมานี่
สำคัญเพิ่นยิ้ม
เออ
ฮะ
คุณแม่ลูกสองค่ะไม่มีแฟนมีแต่ลูกสาวค่ะ
โอ
ไม่มีแฟนมีแต่ลูก้สาวพะนะ
single mom ตัวนี้ single mom แม่เลี้ยงเดี่ยว อยู่ฮอดมือแรงมานี่
อยู่หอดค่ะจะไปจัดหน้าหารค่ะ
อ่า
จะรีบขายให้หมดหมดค่ะ
ครับ ดีมาก กี่บาทจ๊ะ
สี่สิบบาทค่ะ
อ่าอะ
เขายังไม่แจกเขาเริ่มเขายังเพิ่งเอาลงมาลง
เอาไปปั๊บปั๊บ
แหมน้องกินอันนี้ไหมเนี่ย มีใครกินชาเย็นไหมพี่ป๊อปจะกินโอเลี้ยงไง
กินไหม
อ้าวเมื่อกี้สั่งหนูอะไรคะ
สั่งโอเลี้ยง
เอาเดี๋ยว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 แม่ค้าทำไม
เอาใหม่เอาใหม่เอา
แต่แม่ค้าแถมให้ค่ะ
โอเคหนูไม่ฟ้องแล้ว
โอเคหนูไม่ฟ้องแล้ว เอาหนูเร็ว
เออ
เอาเสียเลี้ยง
เอาชาไทยก็ได้
อืม
เสีย
กินโหลดจ้าบ่ว่าจ้า
อร่อยไหมคะ
แซ่บอยู่ได้ล่ะแซ่บคือแม่ค้าเฮ็ดนั่นแหละ
เอา
เพิ่นยิ้มทะลุแมสเพิ่นนี่บังค่ะ
อืม อืมแซ่บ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 
เพิ่นบอกว่าเพิ่นนี่ล่ะพี่ป๊อป
ใส่นมไหม
ใช่ค่ะใส่ใส่มากมากแบบนี้แหละค่ะ มากแบบว่า
เออ บรรยากาศแบบนี้แม่นบ่
แม่นแบบว่าเพิ่นเฮ็ด
นี่มันนี่มันเป็นยาแก้ไข้แก้โรคไงนี่ แบบนี้
แม่นค่ะ
แม่นบ่
แม่นค่ะ
มาเจอบรรยากาศแบบนี้มันก็คือยาชนิดหนึ่งครับ
แม่นค่ะมื้อแลงคือสิขาวเต็มหน้าเวทีอาญา
เว้ยอันยาแล้ว
เพราะว่าน้องๆพากันย่างไปว่าหั้นก็มีแต่ผู้ขาวๆแหม
แมน
คิดว่าคือสิร้อยเอ็ดขาวมาก
อืม เอาเอาเอาหนูเอาอะไรหนู
ขอบคุณค่ะ
เอาชา
ชาไทย
ชา เอาอีกสี่สิบบาทแม่นบ่
อีกสามสิบบาทค่ะ
อีกสามสิบบาท เอา
สุดยอดเลยพี่น้อง
สุดยอดแบบไหน
สุดยอดตรงที่ว่าเพิ่นเลี้ยงลูกสองคนโดยที่บ่มีคุณพ่อ เพิ่นเลี้ยงลูกผู้เดียวเพิ่นมาขายฝากพี่น้อง
เออ ฝากพี่น้องเด้อมาเมื่อแรกครับ ฝากพี่น้องร้อยเอ็ดครับ อุดหนุนนี่ครับ ซื้อร้านครับ ร้านน้องวาวาจ๊ะจ๋าอืม ฝากอุดหนุนเพิ่นแหน่แม่เลี้ยงเดี่ยว single mom ลูกสองอุดหนุนเพิ่นครับเพราะว่าเพิ่นหาทำมาหากินก็เอาไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเพิ่นครับ พี่น้องครับ
มาเนี่ย ลูกสาวจะมาด้วยแต่ว่าไม่ให้มา
โอ
ท้องเลย เพราะว่าเพิ่ง้สี่ขวบกับสองขวบ
อ๋อเอาหนู
อืมเพิ่งสี่ขวบกับสองขวบ
ขอบคุณนะ
ครับ ขอบคุณจ้า
สิกินบ่ลูกชิ้น
อืมน้ำเพิ่นแซ่บนำเด้จ้าเสี่ย
แมน
โอเลี้ยงก็แซ่บ
อืม
โอเลี้ยงก็แซ่บจ้ะ
แต่ว่าน้ำเขาแจกลงท่านน่ะสิแซ่บกว่าว่ะ
นางเขาแจกแน่นอนค่ะ ปุ๊บปั๊บบ่เคยกินโรงทานก็สิย่างไปกิน
อืม เออก็สิย่างไปคือกันล่ะ
ชวนพี่ปั๊บแหน่เด้อพี่ปั๊บสิไปเอาน้ำ
เอาครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับปุ๊บปั๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสี่ย
ฮะฮะ
นี่ มีสาดบ่ลูก
เออ
เป็นยัง
สิปูสาดให้ผู้สาว
อ้า โอ้ยว่ามันมันไม่ตีจินบนน้ำอยู่
ปุบปับ ปุบปับระวังเด้อ
ตีจินบนน้ำอยู่
คน ปุบปับระวังเด้อคนพาไปรักษาสิบ่หายได้บัดนี้ <laughs> เออโอเคครับ คลิปนี้ฝากไว้สำนี้ครับผม สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ